สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฟ้านะคะ ท่านผู้ชม ฝากกด Subscribe ช่อง FAH JUTATHIP ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของฟ้าที่จะมาทำ YouTube ฟ้าก็ยังเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube อยู่นะคะ มีอะไรก็ฝากแนะนำฟ้าได้นะคะ อย่างแรกคือฝากกด Subscribe ก่อนนะคะ แล้วก็กดไลค์หรือว่าจะคอมเมนต์ให้ฟ้าทำอะไรก็บอกได้นะคะ ฟ้าก็ยินดีที่จะทำให้ค่ะ วันนี้ฟ้าก็แค่มาคุยสั้นๆนิดนึง <laughs> มาคุยด้วยอย่างนี้นะคะ วันนี้ฟ้าก็เพิ่งสอนน้องทำ online class เสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะ คลาสมันเดี๋ยวนี้โควิดใช่ไหมคะ เขาก็มีเรียนออนไลน์กันอะไรอย่างนี้ ฟ้าก็เลยปกติฟ้าก็เรียนอยู่แต่ฟ้าก็ drop ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อะค่ะ <laughs> สมองมันไม่ทำงาน ก็มีอะไรที่แบบจะต้องให้น้อง ฟ้าก็แบบดูแลน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าก็มีน้องสองคนค่ะ แบบมีน้องสองคน ผู้หญิงคนนึง แล้วก็ผู้ชายคนนึงนะคะ ก็ต้องแบบสอนน้องผู้หญิงก่อน แล้วก็มาสอนน้องผู้ชาย ก็แบบอะไรในหัวมันก็เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แบบเวลาถ้าฟ้าเรียนน้องก็แบบไม่ได้เรียน ก็แบบน้องก็จะช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนั้นไปค่ะ ฟ้าก็สอนน้องเสร็จ ฟ้าก็เพิ่งอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัว แล้วก็กำลังจะไปทำอาหารนะคะ ทำอาหารกินตอนเย็นนี้นะคะ หลังจากที่ฟ้าไปเช็คดูไก่นะคะ ไก่ฟ้าก็ยังไม่นุ่มเลย เพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซนะคะ ฟ้าก็เลยมาเดินข้างนอกนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็ โอ๊ย ทำไมหนาวจังเลย ฟ้ามาดูหลังบ้านค่ะ หลังบ้านฟ้าก็จะเป็นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ผักคุณแม่ค่ะ กระถิน ฟ้าก็พามาดูหลังบ้านนะคะ หลังบ้านฟ้าก็จะเป็นอะไรแบบนี้ มันก็จะรกๆหน่อยก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะคะ ข้างในบ้านเขามีปาร์ตี้เสียงมันดังฟ้าก็เลยเดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็เป็นอะไรแบบนี้ นี่ก็ผักของนาง ผักอะไรก็ไม่รู้ ดอกไม้ก็จะเต็มไปหมดเลย มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นบ้านที่ฟ้าอยู่นะคะ บ้านที่ฟ้าอยู่มันก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ สีก็จะแบบไม่เหมือนเพื่อน ตอนนี้ก็ช่วงโควิดใช่ไหมคะ มันก็ไม่ค่อยมีคน ออกมาข้างนอก มีแต่เสียงรถ นี่ก็หน้าบ้านก็รถเยอะแยะเลย แล้วบ้านฟ้าก็จะอยู่ตรงแบบไฮเวย์นะคะ แบบถนนใหญ่มันก็เลยเสียงรถมันก็จะดังหน่อย จากหน้าบ้านที่ฟ้าเดินเข้ามา ก็จะมาเจอรถ แล้วก็เจอหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวฟ้าก็จะเข้าไปข้างในไปนั่งรอไก่ ค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะต้องไปนั่งปาร์ตี้กับแม่กับครอบครัวนะคะ ฟ้าก็มาปิดคลิปก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าฟ้าก็จะทำให้ดีกว่าวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ พยายามที่จะหาคอนเทนต์หรือว่าถ่ายกับน้องบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มาให้ผู้ชมดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ